รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คมคิด คนเกษตร คมคิด คนเกษตร ให้ แง่คิดที่ดี เป็น เรื่องราวที่ดี
สวัสดีค่ะ คมคิดคนเกษตรวันนี้นะคะพราวพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ตำบลร่อนทองอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ดินแดนที่มีแร่ทองคำที่กล่าวกันว่าเป็นแหล่งทองคำที่ดีที่สุดในประเทศไทย แต่ว่าวันนี้เนี่ยพาไม่ได้พามาร่อนทองหรือว่ามาตามหาทองคำนะคะ แต่ว่าจะพามาตามหาคมคิดของผู้ชายหัวใจหล่อคนหนึ่งที่เขายึดมั่นแล้วก็ศรัทธาในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต นั่นก็คือคุณลุงเสริฐหรือคุณประเสริฐยุวการกุลแห่งบุราณบ้านสวนแห่งนี้นั่นเองค่ะ ลุงเสริฐคะถ้าเกิดถามถึงความรู้สึกหรือว่าความภาคภูมิใจของลุงเสริฐณวันนี้เนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
มีความภาคภูมิใจนะลุงเสริฐคือลุงเสริฐ เป็นลุงเสริฐจบช่างช่างเชื่อม คือการยึดมั่นในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาตลอด จนปัจจุบันทุกวันนี้ครับลุงเสริฐว่าลุงเสริฐมีความภูมิใจมากที่สุด ตรง
อืมค่ะกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้ค่ะลุงเสริฐคะขอย้อนกลับไปตั้งแต่เริ่มต้นเลยเห็นบอกว่าเมื่อก่อนลุงเสริฐคือเป็นช่างเชื่อมแล้วทำอะไรมาบ้างมามากลายเป็นเกษตรกรที่มีความภาคภูมิใจแบบที่เล่าให้ฟังได้ยังไงคะ
ลุงเสริฐเป็นคนพัทลุงนะ
ค่ะ
ได้มีโอกาสไปเรียน จังหวัดนนท์ตอนนั้นไปเรียนปวสจังหวัดนนทบุรีไปจบปวสที่นั่นแล้วลุงเสริฐก็หลังจากจบแล้วลุงเสริฐก็อย่างน้อยไปต่ออย่างน้อยต้องมีอาชีพต้องมีงานทำเนี่ย
อืม ค่ะ คือตอนไปเรียนไปเรียนอยู่ที่นนทบุรีก็อยู่แถวกรุงเทพเลย
นนทบุรี กรุงเทพครับ
อืม
แล้วก็ได้มีโอกาสไปทำงานแถวเชียงใหม่เชียงรายวันนี้ครับไปอยู่แถวโน้นครับแต่มีโอกาสช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ค่ะ โอ้โฮ อา
ลุงเสริฐได้กลับมาทำมามาที่บางสะพานพอมีมีเพื่อนอยู่ที่นี่ได้ทำงานบริษัทสหวิทยาตอนนั้นครับ
ค่ะ อา
ก็ได้รู้จักกับเพื่อน
ลุงเสิร์ชค่ะแล้วตอนที่ไปเรียนน่ะไปเรียนอยู่ที่นนทบุรีมันก็แถบๆในกรุงเทพเนาะ
กรุงเทพ
ทำไมตอนนั้นเรียนจบแล้วไม่คิดจะหางานทำที่นู่นเหรอคะ
ลุงเริดว่ามันตั้งกว่าจะเรียนจบลุงเริดมองว่ามันเป็นปัญหาเลยคือเราเป็นลูกทุ่งด้วยครับเป็นคนใต้ที่ว่าคือการลุงเริดว่ามองถึงความลำบากมองถึงว่าการเป็นอยู่การกินอยู่นี่คือต้องอดมื้อกินมื้อบางครั้งต้องอาศัยข้าววัดตัวนี้ครับแต่ก่อนครับลุงเริดก็เลยไม่อยากคิดลุงเริดว่ากรุงเทพมันไม่ใช่สำหรับที่ลุงเริดอยู่ตอนนั้นตอนเด็กๆคือลุงเริดตอนนั้นเป็นคนอาศัยพัทลุงครับอย่างน้อยเกิดมาก็แม่เป็นคนที่ว่าค้าขาย
อือฮึ อืม ค่ะ อืม
พ่อทำนาแต่ลุงเริดก็คือเห็นที่พ่อทำเวลาก่อนไปโรงเรียนก่อนจะไปเรียนหนังสือพวกนี้ครับพ่อบอกต้องไปนาก่อนคืออย่างน้อยต้องแบกจอบหิ้วหางไถไปให้พ่อก่อนไถนา
อา ค่ะ
แล้วก็ก่อนบางครั้งก็เสร็จจากหน้านาเราก็ปลูกปัก พ่อก็ชวนไปแล้วปลูกปักปลูกปักเพื่อจะเอาไปขาย
ปลูกปักนี่คือ
ปักพวกปักกะน้ากวางตุ้งพวกนี้ครับผมครับ
อ๋อปลูกผักอา
ปลูกปักครับ
สำเนียงคุณลุงเราฟังเราก็เลยเอ๊ะมันคือพืชชนิดใหม่หรือเปล่านะปลูกผักนี่เอง
ปลูกปักครับปลูกปักกะน้ากวางตุ้งเพื่อที่จะนำไปขาย
ค่ะปลูกผักอือฮึ อืม
ก็ใช้จอบเราเล็กๆเราก็ใช้จอบพวกนี้แหละก็เครื่องมือมันไม่ไม่ทันสมัยนะคือวิถีโบราณใช้จอบใช้ขุดปลูกหวานกล้าแล้วก็เพาะเมล็ดได้เห็นพ่อก็ทำมาตั้งแต่นั้นพ่อแม่ค้าขายเพราะว่าเราได้มีโอกาสช่วงนั้นก่อนเรียนวิทยาการอาชีพ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่เรียนวิทยาเทคนิคของพัทลุงเราได้ทำงานไปด้วยได้อยู่กับพ่อไปด้วยได้ได้เรียนรู้ต่างๆไม่ว่าการขายของในตลาด
อา อ
การส่งขอืงพวกนี้ครับคือการขายของการส่งของเป็นพ่อค้าคนกลาง
ม
มาซื้อของที่ตลาดหัวอิฐแล้วก็ไปส่งที่พัทลุงอีกทีหนึ่งคือมองว่าเนี่ยคือการได้ช่วยพ่อการมองเห็นสิ่งที่พ่อทำสิ่งแม่ขายเนี่ยคือมันอาจจะเป็นตอนนี้ที่เรามาทำอยู่ปัจจุบัน
ค่ะ อา อืมแสดงว่าเมื่อก่อนตอนลุงเสิร์ชเด็กๆเองเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ที่ทำอยู่ก็คือเรียกได้ว่าทำเกษตรแบบครบวงจรแล้วนะ
ครับ
เนาะใช่ไหมคะก็เหมือนได้ได้ต้นแบบมาจากตรงนั้น
จาก
แล้วพอหลังจากนั้นเสร็จพอโตขึ้นมาเราก็ย้ายไปเรียนที่นนทบุรีแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่บริบทของเราที่เราที่เราเป็นอยู่
ย้าย ครับ ครับ
แล้วก็ไปเชียงใหม่เชียงรายต่อ
คือคือตอนนั้นเหมือนว่าพอออกจากพัทลุงก็ไปคนเดียวในกรุงเทพ
ค่ะ
วิทยาการวิทยาเทคนิคพัทลุง มีนักศึกษาประมาณสามสิบกว่าคน
อา
ก็อยู่ในโซนใต้หมดเลยครับกรุงเทพคือเขาบอกว่าเป็นเมืองที่ว่าไม่มีใครกล้าไป
ค่ะ อา
แต่เราคิดในใจตอนนั้นเราคิดในเดี่ยว ลองไปดู ได้โควต้า สองจุดห้าศูนย์
อืม
ให้โควต้ามาด้วยกับ สองจุดห้าศูนย์ เลยตัดสินใจเอาไปก็ไปอย่างน้อยคือคิดว่าคืออย่างน้อยการผจญภัยน่าจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับลุงเสิร์ชหรือก็ไปเรียนช่างกลนนท์สองปีก็ก็จบจบแล้วก็ได้มีโอกาสทำงานอยู่สมุทรปราการนี่สองปีครับ
อะฮะ อือฮึ อืม อือฮึ ค่ะ
สองปีเหมือนกันใต้บ้าน
อือฮึ
บริษัทธานินคอนเดนเซอร์อยู่ที่นั่นครับแล้วก็บริษัทสับสิทธิ์อินดัสเซียน
อืม อือฮึ
ย้ายบ่อยลุงเสิร์ชย้ายบ่อย
อืมก็คือทำงานอยู่ที่โรงงานต่างๆ
ได้มีโอกาสไปเชียงใหม่ ได้มีโอกาสไปเชียงรายกับเพื่อน
ค่ะ อา
พอดีเพื่อนมาทำงานด้วยกันพอดีเพื่อนจะกลับบ้านบอกนั้นไปเที่ยวนู่นดีกว่า
อา
เลยได้มีโอกาสไปอยู่กับเพื่อนที่เชียงรายแม่จัน
ค่ะ
ช่วงนั้นก็คือได้มีโอกาสมาสมัครงานที่บริษัทตานินคอนเดนเซอร์ตอนนั้นที่เชียงใหม่ครับ
อื
เชียงใหม่
มค่ะ
ทำงานอยู่สองปีสองปีกว่าๆเพื่อนบวชก็อาศัยเขากินข้าววัดกับเพื่อนยิ้วเป็นตัวให้เพื่อน ก็ใจก็อยากกลับบ้านตอนนั้น
อือฮึ
อยากกลับบ้านมีเพราะว่าห่างหายจากบ้านไปนานไม่ค่อยได้ติดต่อตอนนั้นหยุดไปก็ประมาณเกือบหลายปีกัน
อือฮึ
สิ่งเดียวที่คิดคือเขียนชื่อว่าประเสริฐยุวการกุลบ้านเลขที่นั่นเลขที่นั่นโทรศัพท์ไม่มีแต่ก่อนถ้าตายแล้วคือส่งศพถึงบ้านด้วยแค่นั้นคิดอย่างเดียว
อ๋อ
<laughs> ลุงเดชคิดอย่างเดียวตอนนั้นคืออย่างน้อยว่า พ่อแม่ไม่รู้ครับไม่รู้แม่ติดต่อเลยไม่ต้องไปยาวแต่ได้มี
อืม กี่ปีได้คะตอนนั้นลุงเสิร์ช
ก็ประมาณห้าปีห้าปีหกปีเรียนจบเสร็จยาวเลยครับ
อา อือฮึอือฮึตอนที่ลุงเสิร์ชเองมาอยู่นนทบุรีอยู่กรุงเทพอะทำไมทำไมถึงมีความรู้สึกว่ามันไม่น่าอยู่ทั้งๆที่คนทั่วไปนะถ้าเป็นคนต่างจังหวัดอะเขาไปอยู่ที่นู่นเขาก็เหมือนแบบอุ๊ยอยากจะมาหาอะไรทำที่นี่กันอะไรอย่างเงี้ยลุงเสิร์ช
นะครับ รุ่นนั้นอยู่ปีสองเก้าสามหนึ่งเดินว่า
ค่ะ อืม
เดินคิดมาตลอดเราลุงเดินเป็นตัวเตี้ยด้วยถูกต้องไหม กว่าจะขึ้นรถเมล์
เออตัวเล็กตัวเล็ก <laughs> ค่ะ
กว่าจะขึ้น หิ้วที่ไหนบางครั้งเราไปหายใจเหมือนแย่งหายใจตั้งแต่คือเราเที่ยก็เที่ยนะครับการแย่งหายใจกว่าจะโอ้โหลุงเดินว่านี่มันเป็นการชีวิตที่ดิ้นรนเป็นการที่ลุงเดินว่าเป็นการอะไรที่ความรู้สึกของลุงเดินมันเป็นการแข่งขันกันอยู่ตลอด
อา อา อืม ค่ะ
ที่ลุงเดินที่จริงนนทบุรีมันก็ไม่ไกลลุงเดินก็ไปอยู่ตรงนั้นหน่อยก็อยู่กับเพื่อนอยู่ตามโน่นตามนี่ไปปังๆครับได้มีโอกาสว่าอยู่นอกเมืองนิดแต่ลุงเดินคิดอย่างเดียวว่าถ้าว่าจบแล้วลุงเดินจะไปอยู่กรุงเทพ
อา อือฮึ อืม
กรุงเทพเพราะมันมองถึงความ
มันวุ่นวายเนาะ
ความลำบาก
ค่ะ
ความความการแข่งขันสูงแล้วก็การดิ้นรนในการ
อา
คือ แย่งกันทุกอย่างไม่ว่าการขึ้นรถไม่แย่งเรื่องการหายใจไม่ว่าเรื่องอาชีพที่ตังเราบางครั้งได้มามันก็ไม่จุดคุ้มมันไม่มีกับเงินเดือนแค่นี้เราไปจ่ายแค่นี้ไม่คุ้มมันไม่เหลืออะไรด้วยทำไปกับ
อือฮึ เออ ค่ะอือฮึ อืม อือฮึค่ะห้าปีตอนนั้นก็คือลุงเสิร์ชก็ทำอาชีพช่างอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ตอน ตอนนั้นก็เป็นช่างครับแต่ว่ามันไม่เกี่ยวกับช่างบางครั้งไปอยู่บริษัทตานินคอนเดนเซอร์ที่เชียงใหม่ครับ ไปผลิตไอตัวคอนเดนเซอร์อย่างเดียวครับ
อ๋อ
เชื่อมไอตัวฟอยล์พวกนี้ครับมันเวลามันขาดเราเชื่อมต่อเราใจคลิปพวกนี้
อา
ก็ คือต้องอยู่ต้องทำอย่างน้อยคือเราทำเสร็จเราคิดว่าคือนั่นเรามีแรงมีเงินแต่ให้ทรงกับอาชีพไหมไม่ไม่
อะฮะ อืม
คือทำเพื่อให้อยู่รอดมากกว่า
อืม
ทำให้เพื่ออยู่รอดมากกว่าทำให้เพื่อเรามีเงินมีจ่ายไปวันๆมากกว่าแต่ที่จะเหลือเก็บมันไม่มี
ค่ะ อืม
พอเราไปอยู่คนเดียวไปอยู่กับเพื่อน แถมว่าเป็นคนขี้เมา
อ
<laughs> คือืถ้าว่าคนถ้าว่าไปอยู่ที่นู่นผมบอกว่าถ้าว่ากินเหล้าไม่เป็นสี่สิบสี่สิบห้าดีกรีพวกนี้คือมันเป็นสิ่งที่ว่าเราต้องเข้ากับสังคมอยู่กับเขาอยู่กับพื้นที่ที่นั่นได้ผมก็
ม อา ค่ะ
นั่นแหละชีวิตเลย
อือฮึ
ชีวิตลงเดือด
แล้วพอหลังจากนั้นห้าปีก็เลยตัดสินใจกลับบ้านเลยไหมคะ
คือยังตัดสินใจว่าอย่างน้อยก็อยากจะกลับบ้านแต่ไม่ยังไม่กล้าไปที่บ้านหรอก <laughs> คิดว่ามีเพื่อนอยู่จังหวัดประจวบแหละตอนนั้นครับ
อา
เลยนั่งรถไฟมามาลงที่อะไรที่สถานีบางสะพาน
ค่ะ
เลยไม่รู้หรอกตอนนั้นว่าคือเกาะยายจิ๋มมันอยู่ตรงไหน
อือฮึ
เกาะยายจิ๋มอยู่แต่คำว่าเกาะมันต้องอยู่กลางทะเลอะไรแบบนี้
เออ
ลงรถปั๊บบอกเมเครื่องว่าไปส่งเกาะยายจิ๋มแต่ไปส่งเกาะก็ขี่รถขึ้นมาบนภูเขาเลยเนี่ย
อ่าฮะ ก็เลยงงๆอยู่ว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่า
จุด งงๆกัน ใจหรือเปล่าครับ
แล้วคือได้ยินมาว่าที่นี่มันมีอะไรคะลุงเสิร์ช
ที่นี่ที่เกาะยายจิ๋มตรงนี้คือแต่ก่อนมันเป็นสถานที่ที่มีการร่อนทองมีมีเป็นสมัยโบราณครับก็มีร่อนทองมีอะไร
อ่า
จนปัจจุบันลุงเสิร์ชมาอยู่ที่นี่เกือบสามสิบปีสามสิบปีแต่ว่าความเจริญมันค่อยเข้ามาแต่ก่อนเป็นทางสายเดี่ยวแต่ก่อนนี่สังคมมันก็อาจจะว่าคือความลำบากพวกนี้เราเห็นมาตลอด
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
วันนี้ครับผม
แล้วคือตอนแรกที่อยากมาเนี่ยที่มาลงประจวบปุ๊บแล้วบอกให้เขาพามาส่งที่นี่คือตั้งใจจะมาทำอะไรคะร่อนทองเหรอ
ไม่ได้ตั้งใจตอนมาทำงานบริษัทอีกต่อ
<laughs> อ่า
คือกะว่ามาสมัครงานที่นี่ก่อนพอสมัครงานเสร็จปั๊บก็มาหาเพื่อนนอนกับเพื่อนคืนหนึ่งกะว่าไปหาแม่ที่บ้าน
อือฮึ ค่ะ อ่ะ
นั่งรถไฟไปที่บ้านยังไม่ทันถึง ก็เป็นคนที่เมาอย่างว่านะเมาขึ้นรถเมล์ปั๊บแทนที่จะไปพัทลุงนู่นไปอ้อมสงขลาเลยครับ
เอ้า ไม่ถึงบ้าน <laughs> ค่ะ
ไป ไปถึงบ้านครับไปอ้อมสงขลามาพัทลุงอีกทีหนึ่งพอมาอีกทีหนึ่งมาถึงบ้านจดหมายถึงพอดีคุณประเสริฐคุณได้รับข่าวดีมาทำงานบริษัทสหวิทยาครับก็เป็นโอกาสนั่นครั้งแรกที่ว่าคือไม่ได้นอนบ้านอีกครับคืออยู่บ้านได้แค่เครื่องคืนตีรถไฟกลับมาที่นี่บางสะพาน
อืม แต่ก็ได้กลับไปเจอคุณพ่อคุณแม่แล้วรอบนั้น
ใช่ครับตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่าคือพ่อแม่ลูกเจ็ดคนแบบนี้ครับ
อืม
มีสถานที่อาจจะอยู่ในเรื่องของบางครั้งคือการเป็นอยู่การทำอะไรที่อยู่ใกล้ๆกันหลายๆอย่างอะไรพวกนั้นคือเราเรียนมาแล้วคนเรียนส่วนมากคือถ้าว่าจบปวสจบปริญญาตอนนั้นคือถ้าว่ากลับบ้านคือเหมือนว่าไร้ค่า
อ่า
มันเป็นชีวิตที่ไร้ค่าคือกลับบ้านไปก็ไหนพ่อแม่ปลูกผักอยู่เพิ่งจะมาปลูกผักจบตั้งปวส
อื
<laughs> คือคิดอย่างเดียวตอนนั้นครับ
มอืมอืม
คิดอย่างเดียวคือคือไม่อยากทำงานที่บ้าน
อืมฮึ
ไม่อยากคืออย่างน้อยเราจบมาคนข้างๆเขามองรอบๆว่างเขาจะมอง ไม่จบหนังสือมาเรียนสูงๆทำไมไปตัดหญ้าไปปลูกคือความคิดเราจะเป็นแบบนั้นครับเลยตัดสินใจก็เดินทางต่อ
ค่ะ อ่า อ่าฮะเหมือนเป็นค่านิยมสมัยก่อนนู้น
ใช่ครับเป็นแบบนั้น
ค่ะ
เป็นแบบนั้นครับเลยก็
อือฮึ สรุปแล้วก็คือว่าได้กลับบ้านไปเจอคุณพ่อคุณแม่อยู่คืนนึงแล้วก็ได้จดหมาย
จดหมาย
ก็เลยกลับมาประจวบอีกรอบ
อีกรอบ
อือฮึแล้วตอนนั้นมาทำงานอะไรที่ประจวบคะ
ตอนนั้นได้บริษัทสหวิทยาครับ
สหวิทยาทำเกี่ยวกับอะไรคะ
บริษัทสหวิทยาเกี่ยวกับโรงเกี่ยวกับโรงเหล็กรีดร้อนครับ
อ่าแล้วกลับมาเป็นช่างอีกรอบหนึ่ง
โรงโรงอะไรโรงโรงรีดเหล็ก เป็นช่างอีกรอบหนึ่งครับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยประมาณสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับ
อ่า อืม
สองพันสามสิบเจ็ด
ก็แสดงว่ามาอยู่ประจวบตั้งแต่ปีสองห้าสามเจ็ดแล้วทำอยู่บริษัทนั้นนานไหมคะลุงเสิร์ช
นานเลย อยู่ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดคือประมาณสองพันห้าร้อยห้าสิบสามสิบกว่าปีสิบเกินห้าปีครับ
สิบห้าปีอยู่ที่นั่น
นี่ อยู่ ก็ว่าได้เงินเดือนได้อยู่ไปวันๆไม่ได้คิดว่าจะอยู่ยาวแบบนั้นครับเพราะว่าเรามองว่าคือมันก็ไม่เหลืออยู่ดีครับ
ค่ะ อ่า
ไม่แต่อยู่มาถึงสิบห้าปี
อ่า
สิบห้าปีนี่คิดอย่างเดียวตอนนั้นคือจะหาเมียยังไงกัน <laughs> ขี้เมา
อ่า
คือเราคิดว่าแต่ว่าแต่ว่าจะมีเมียแล้วรู้สึกว่าเนี่ยคือชีวิตของเราจะทำอะไรที่หลากหลายขึ้น
อือหือ
ที่เราอยู่บางสะพานครับ
คือจุดเปลี่ยนของลุงเสิร์ชนี่คือเพราะว่า เอ่ออยากอยากมีครอบครัว
นะมีครอบครัว
อือหือ
คือว่าทำงานไปทำงานไปกินไปเมาไปเที่ยวไปแต่คิดอย่างเดียวตอนนั้นคือใครๆเขาเรียกว่าจุดกินแต่เราคิดอยู่ตลอดว่าสักวันหนึ่งหาเมียสักคนหนึ่ง
อ่า นี
หาเมียสักคนหนึ่งเพื่อจะว่าได้ยึดเป็นอะไรเขาสิ่งที่เราอยากทำ
่ อืมแล้วตอนทำงานอยู่ที่โรงงานที่บริษัทนั้นไม่ไม่มีเลยเหรอคะไม่มีสาวๆเลยเหรอ
ไม่มี ลุงเดินเป็นคนขี้เหร่
อ่า
ตั้งแต่เรียนอยู่จังคนนู้นแล้วคนใต้ใจดำตัวดำอะไรดำหมดแถมตัวก็ดำอีกต่างหากนี่คือคิดมาตลอด
<laughs>
ลุงเดินคิดมาตลอดแต่พอมาที่นี่ลุงเด่นคิดว่าคือ ลุงเด่นก็ฝันอย่างน้อยไอ้ขี้เมามันน่าจะได้เมีย
อ่า อ่าฮะ
ขี้เมานี่ต้องคือเราปรับเปลี่ยนตัวเองเราคิดว่าคิดจะปรับเปลี่ยนตั้งแต่นั้นอย่างน้อยถ้าได้เมียเราจะเปลี่ยนตัวเองได้นะครับ
ค่ะ อ่าฮะอืม
ก็ได้มี
ค่ะ
ครับ พอช่วงนั้นก็ทำงานไปด้วยเที่ยวข้างนอกไปด้วยแต่ได้แนะนำจากเพื่อน
อืม อ่า
ได้แนะนำจากเพื่อนได้รู้จักกับแฟนที่เนี่ยของที่นี่กับกับ
นี่ก็เลยมาเจอคุณป้า
กับ
แกเป็นคนยังไงอ่ะพูดจริงทำจริงแกเป็นคนเอาใจใส่ป้านงดี
อืม
แกคงจะรักคนแก่ นะ ก็ตอนที่มามาเที่ยวมาแต่งงานแกก็บอกให้ประเสริฐเราต่างกันขนาดนี้แปดปีนะ แล้วจะอยู่กันได้เหรอความคิดคนคนแก่กับคนรุ่นใหม่ใช่ไหมแกบอกว่า แกชอบคนแก่ แล้วแกก็ดีนะแกดูเลย
อืม
ป้านงอ่ะเป็นคนที่ว่า รักพี่น้องรักพ่อแม่รักครอบครัวแต่แกมาแกมาแบบเต็มๆเลย พี่น้องลูกหลานอะไรแก ดูแลหมดแกมาครั้งแรก พ่อพ่อป้านงเจ็บอยู่ประมาณสักสามปี แกก็ทำงานบริษัทพอมาแกออกกะมา ประมาณสัก เที่ยงคืนตีหนึ่ง พ่อแกก็ลุกขึ้นเข้าห้องน้ำอะไรป้านงไม่ต้อง
อ
แกืเองเช็ดตัวอะไรแกจะทำหมดก็เราเออภูมิใจแกตรงนี้แต่ว่า
ม
แกดูแลเราดีก็ตรงนั้นได้ อันไหนป้านงก็เคยบอกนะบอกว่าพอป้านงแท้งหนที่สองนะบอกป้านงไม่มีลูกเลยนะ
อ๋อ
ถ้าว่าจะอยากมีลูกนะให้ไปมีเมียใหม่เลยป้านงไม่ว่าแกบอกว่าแกไม่เอาหรอก แล้วแกก็ไม่เอา แกบอกอยู่งี้สบายแล้ว ก็นั่นแหละภูมิใจแกตรงนั้นที่ว่าแกพูดแล้วแกทำได้ <laughs>
อืมลุงเสิร์ชแล้วตอนนั้นน่ะที่ลุงเสิร์ชทำงานอยู่ที่โรงงานอะทำมาสิบห้าปีอะมันมันรายได้มันไม่มันไม่สามารถดูแล ได้ทั้งหมดเหรอคะ
ไม่ครับที่จริงเงินเดือนมันก็สูงนะ
อ้อ
จากหกเจ็ดพันเจ็ดพันแปดพันแต่ว่าก่อนออกมาลุงเสือสิบห้าปีก็สองหมื่นตอนนั้น
อา
สองหมื่นกว่าเป็นรายได้ที่
เยอะนะ
สูงมากเป็นรายได้ที่แต่ว่าคือมันมีปัญหาในเรื่องบางครั้งการกินการอยู่การเที่ยว
อืม อืม
ไม่มีแต่งงานแล้วก็ยังไม่ สองพันร้อยสี่สิบเอ็ดลุงเสือก็ยังไม่เหลือให้กับแฟนเลยอีกอย่างการพนันมันเยอะมากครับ
อา
คืออย่างน้อยไม่ว่าบอลแต่ก่อนครับคือการเล่นบอลการทุกอย่างมันอยู่เสพติดอยู่ในนั้นหมดเลยลุงเสือก็เป็นคนหนึ่ง
คือมันเป็นมันเป็นสังคมของของในสถานที่ทำงานของเราหรือว่าตัวเราล้วนๆเลยคะ
คือมันอยู่ที่หนึ่งถ้ามองไปที่สังคมเราตัวเรามากกว่า
อา
เราอาจจะว่าคือพออยากลองอยากรู้อยากคนเราอยากได้มากกว่า
ค่ะ
เราคิดว่าเออเราสิ่งที่เราคิดมันอาจจะตรงนั่นเปล่าแต่มันมันไม่ใช่ไม่ใช่
อะฮะ อืมก็เลยกลายเป็นว่าทำงานมาสิบห้าปีเงินเดือนก็สูงนะแต่ก็ไม่พอเก็บ
เงินเดือนสูง ไม่พอ
คราวนี้หลังจากสิบห้าปีแล้วยังไงต่อคะลุงเสิร์ช
ก็ลุงเดินได้มีโอกาสอะไรนะ ตอนนั้นคือบริษัทสหวิทยาบริษัทสหวิทยาพาลุงเดินไป
ค่ะ
คือไปศึกษาดูงาน
อืม
ไปศึกษาดูงานคือคือเราไปบรรยายก่อนที่นี่นู่นครับในเรื่องของปรัชญาของในหลวงปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยที่หมู่บ้านสายเพชรอาจารย์ตอนนั้นลุงเอี่ยมครับที่ลุงเสิร์ชคิดว่าคือ แกคุยให้ลุงเสิร์ชฟังนิดเดียวนิดเดียวลุงเสิร์ชคิดไกลเลย เพราะว่าคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคิดถึงเรื่องนายหลวงคิดที่จริง
อา
พระองค์ท่านทำอะไรเนี่ยลุงเสิร์ชคิดในใจว่าสักวันหนึ่งลุงเสิร์ชคิดจะลาออก เพราะว่าอย่างน้อยลุงเสิร์ชมาอยู่ที่นี่อยู่กับแฟนลุงเสิร์ชก็ช่วงนั้นลุงเสิร์ชทำกล้ายางไปด้วย
อืม อ
ขายกล้ายางบ้างอะไรบ้างเป็นคนอาศัยเป็นคนใต้นะลุงเดิดก็อาศัยว่าทำอาชีพไปด้วยในตัวช่วงแต่งงานแล้วลุงเดิดพอได้โอกาสจังหวะลุงเดิดก็ลาออกเมื่อประมาณปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
ื ม ค่ะ อาแสดงว่าช่วงก่อนที่จะถึงสิบห้าปีดีเนี่ยช่วงนั้นก็เจอคุณป้าแล้วแล้วก็เริ่มมีการทำเกษตรบ้างนิดๆหน่อยๆแล้ว
เจอครับ กับ
เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง
เพื่อนแฟนเลย
ตอนนั้นจากที่เราทำงานอยู่ที่โรงงานแล้วก็อ่ะอ่าเลิกงานเสร็จก็เที่ยวก็ไปเอ่อสังสรรค์กับเพื่อนพอตั้งแต่เจอคุณป้าเปลี่ยนไปเป็นอีกแบบหนึ่งเลยไหมคะหรือว่ามันค่อยๆไปหรือมันยังไงคะลุงเสิร์ช
ว่า ว่าจะเปลี่ยนได้ก็ปัก
<chuckles>
ก็แต่งงานเสร็จใหม่ๆหลายคนถามเลยบอกมึงไปเอากี้ไอ้กี้เมานี่มาเป็นผัวได้ยังไง
<chuckles> เออ
เขาชาวบ้านเขานินทาแล้ว
อา
เราก็คิดในใจว่าไม่เป็นไรจริงๆนี่คือเขาสงสารเขาเหมือนกันนะ
ค่ะ
คือบางครั้งแต่ก่อนก็เพื่อนยังมาหาอยู่บ่อยครับเพื่อนหาอาศัยว่าเราเป็นคนกินเหล้ามีพวกมีเพื่อนแต่ช่วงหลังเราก็เริ่มปรับเปลี่ยนตัวเองคือเริ่มคิดว่าสุขภาพ
อืม อืม
อย่างน้อยสุขภาพเป็นสิ่งจำเป็นสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็สงสารภรรยาด้วย
ค่ะ อา
คนเราคิดเราเลยปรับเปลี่ยน ตอนนี้ปัจจุบันลุงเดชก็บุหรี่อะไรพวกนี้เราหยุดหมด เหล้านี่เป็นบางครั้ง
อือฮึ
เป็นบางครั้งแต่ว่าคือบางครั้งเขาไม่อยากจะกินพออายุเยอะบางครั้งเราคิดว่ามันมันไม่จำเป็นแล้วไม่ไม่จำเป็นคือลุงเดชปลูกในเรื่องของเกษตรผสมผสานไม่พูดพูดปัก ผลไม้พวกนี้ต่างๆคือเรามองลุงเดชมองว่าคือตั้งแต่เราตอนนั้นเราเริ่มคิดถึงว่าสิ่งที่เราปลูกเราได้กินอย่างน้อยเราได้สุขภาพที่ดีแล้วได้ข้าวสุขภาพที่ดีเราปลูกพืชปลูกผักเราได้กินคือเหมือนตอนนั้นเราถามว่าความสุขถามว่ามีรายได้ไหมไม่มีนะแต่ลุงเดชไม่มีในเรื่องรายจ่าย
อืม
ลุงเดชไม่มีในเรื่องรายจ่ายคือเราเราปลูกผักเราได้กินไม่ต้องไปซื้อปลูกข้าวเราได้สุขภาพที่ดีเราก็ไม่ต้องยังไงคือลุงเดชว่าเนี่ยคือเนี่ยคือคือครอบครัวที่ว่าการตั้งต้นเริ่มบางครั้งมันไม่มีรายได้หรอก แต่ถ้าเราไปซื้อเขาก็เป็นรายจ่าย
อือฮึ
แต่ที่เราปลูกกลางๆที่เราได้ผลไม่ว่ามะพร้าวไม่ว่าข้าวพวกปลูกผักต่างๆลุงเดชว่าถือว่าก็เป็นรายได้นะ
อือฮึ
อย่างน้อยเราเราไม่ต้องเสียตังค์ ไม่ต้องไปทำงานมาเสียตังค์โดยไปซื้อของก็มาแต่ลุงเดินได้ปลูกของที่สุขภาพดีๆเนี่ยลุงจะได้กินหรือว่านี่คือความสุขอะความสุขที่เกิดขึ้นที่ลุงเดินทำมาครับตอนนั้น
อืม ค่ะ
ครับ
แต่เท่าที่รู้มาคือลุงเสริฐไม่ได้ทำแค่นี้ ยังมีทั้งมะพร้าว มีอะไรอีกหลายอย่างเลย
พื้นที่แรกๆก่อนหน้านี้ลุงเดินที่แต่งงานลุงเดินแต่งงานลุงเดินมีพื้นที่อยู่แค่สี่ไร่ตรงนี้ครับ
ค่ะ
สี่ไร่สี่ไร่ตรงนี้แล้วก็ปัจจุบันลุงเดินได้ขยายพื้นที่ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้อยู่ที่ยี่สิบแปดไร่
โอ้
จากสี่ไร่ก็ได้แบ่งพื้นที่แบ่งโซนต่างๆแบ่งโซนนึงเราได้มี อย่างน้อยก็ปัจจุบันตอนนี้ก็ได้ได้มีโรงสีข้าวคือจากทำเก้าไร่เราได้มีโรงสีข้าว
อืม
ได้ก็จากการปลูกผักแยกเป็นคือเป็นเชิงเดี่ยวบ้างแยกเป็นผสมผสานบ้างมองเห็นภาพชัด ไกลๆว่าตอนนี้มีเกี่ยวกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ศูนย์แห่งนี้ในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่อยู่ที่นี่
อา อือฮึ
แล้วก็มีในเรื่องของคุกกังนาอยู่ที่นี่
อาคือแบ่งเป็นสัดส่วนชัดเจนหมดเลยใช้หลักการในการแบ่งยังไงบ้างคะ
ครับผม ครับ คือแรกๆก็มั่วก่อนครับ <laughs> มั่วครับผมเดินคืออยากปลูกอะไรอยากทำอะไรก็ทำแต่ทำแล้วมันคือมันคือเรามันมันเป็นอะไรก็เรียกว่าคือหนึ่งบางครั้งน้ำไม่พอปลูกไปแล้วมันก็เกิดการตายเกิดขึ้น
อืม อย่างเช่นอะไรคะลุงเสริฐ
คือเกิดใหม่ๆเกิดก็พื้นที่สี่ไร่ตรงนี้จะไม่มีสระน้ำมีแต่น้ำบ่ออย่างเดียวมันไม่พอพอปลูกแล้ว
อา อา
ปีต่อปีเราจะมองอีกอย่างหนึ่งคือบางครั้งแทนจะผลได้มันไม่เป็นสูญเสียแต่ว่าเรามองว่าสิ่งที่ทำอยู่แล้วมันต้องอยู่ต่ออยู่ให้ได้เลยก็ลุงเจิดมองว่าปัญหาพวกนี้เราต้องคิดอยู่ตลอด
อือฮึ
เลยลุงเจิดว่ามาขุดสระที่พื้นที่ตรงนี้ขุดสระ
อืม คือคราวนี้เจอแล้วตอนก่อนหน้านี้ว่าปัญหาคือเวลาแล้ง
แรงครับ
น้ำไม่พอไอ้ที่เราปลูกมันก็ตายหมด
ไม่พอ ตาย
ก็เลยมาเริ่มขุดสระเกิดขึ้นอือฮึค่ะ
จุดสระเกิดขึ้น แล้วก็ปักที่ว่าปักมันพวกกล้วยพวกนี้มันก็อยู่ได้นะมันเป็นพืชล้มลุก ขุดสระครั้งแรกไม่พอครั้งที่สองไม่พอจนเราครั้งที่สามปีนี้ถือแรงสุด
อา
แรงสุดๆในแรงเรื่องก็มันอยู่ได้ อยู่ได้
อือฮึ
ครับผมอยู่ได้
อืม
อันนี้มันอยู่ได้ในสิ่งที่ว่าเกิดสิ่งที่ทำมาตั้งแต่ต้นการปลูกพืชผสมผสานไม่เน้นในพืชเดียว
ค่ะ
ไม่เน้นในในการใช้เคมีพวกนี้คือเรามองพื้นดินมันสมบูรณ์
อืม
ต้นไม้อยู่ได้ความร้อนเท่าไหร่ไม่มีน้ำมันก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้พวกนี้
อ
ครับปัจจุบัน
ืม
จากการไปเรียนรู้หน่วยงานต่างๆครับลุงเดิดบอกตรงๆว่าลุงเดิดได้มีโอกาสไปเรียนรู้กับหน่วยงานไม่ว่าของ เกษตรเกษตรกับปศุสัตว์ประมง ไปดูงานกับเทศบาลตำบลร่อนทองหน่วยงานบางของ ไม่ว่าอะไรนะครับ บริษัทปลาไปแบบนี้ครับแล้วก็เป็นเรื่องของของพัฒนาชุมชนนะครับ ลุงเดิดได้ไปดูเขาดูเราเกิดการดูเขาดูเราแล้วก็มาทำที่นี่บางครั้งเราไปเห็นปัญหาของเขาแต่บางครั้งไปเห็นในเรื่องของทำอะไรที่มันมีประโยชน์ให้กับเราเนี่ยลุงเดิดก็มา คิดออกแบบของนี่เนี่ย
อือฮึ
ว่าออกแบบของตัวอย่างที่ปลูกมันไปทางไหนได้แล้วก็ของที่ว่ามันเป็นปัญหากับเราแต่ว่าของเรามัน มีประโยชน์กว่าเราก็เกิดการแลกเปลี่ยนกันอะไรแบบนี้ลุงเดิดก็ถือว่าเนี่ยที่ลุงเดิดทำมันมันอยู่ได้ครับ
อา ค่ะ
แล้วก็เป็นการปลูกข้าวผลไม้เหาะทุเรียนมังคุดแล้วก็ปลูกป่ารามยางประโยชน์ที่อย่างแล้วก็ปลูกพืชแซมในสวนยางยั่งยืนเราเลี้ยงไก่ไก่อารมณ์ดีวันนี้ครับแล้วก็เลี้ยงวัวโดยกรมปศุสัตว์ก็ให้วัวมาที่ยี่ห้าตัวเราแจกจ่ายกับชาวบ้านในตอนนี้ก็ก็แต่ละครัวเรือนยี่สิบห้าครัวเรือนแล้วก็เรามีการปลูกผักในเรื่องการสวนเกษตร
อืม ค่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงโดยการแบ่งพื้นที่ให้กับผู้สูงอายุ
อา
แล้วก็มีการตอนนี้หลักๆที่จริงมันเป็นรายได้ที่หลุดไม่ว่ารายวันรายเดือน สัปดาห์วันนี้คือมองถึงว่าเราแต่ก่อนเราคิดว่ามันไม่มันไม่ ไม่มีอะไรแต่ตอนนี้มันเป็นรายได้ทุกอย่างเลยครับผมครับ
อือฮึ ก็เรียกว่าทำทุกอย่างเลยที่เป็นเกี่ยวกับทางการเกษตรเนาะ ปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ นู่นนี่นั่น แล้วทุกอย่างก็คือสามารถสร้างรายได้ได้หมดเลย ถ้าถามถึงในมุมของรายได้ที่เราได้มา คิดว่ามันเพียงพอไหม หรือคิดว่ามันคุ้มค่ากว่าการที่เราทำงานอยู่ ณ ตอนนั้นที่โรงงานไหมคะ?
ก็เกิดมองง่ายๆเลยครับอย่างน้อยมันคุ้มเลยคุ้มในเรื่องอย่างน้อยเรามีสุขภาพที่ดี
อา
อย่างน้อยสุขภาพที่ดีแล้วก็เราถามว่าคุ้มในเรื่องรายได้ที่ก่อเกิดทุกอย่างไหมลุงเตือนว่ามัน ต้องบอกไปเดี๋ยวเหงาว่าลุงเตือนโม้
เออ
นะ <laughs> ครับคือบางครั้งที่จริงจากเรื่องเล็กๆที่ลุงเตือนทำนะ
ค่ะ
ลุงเตือนทำนะขายประกูดไปนะขายประกูดแต่ก่อนประกูดปลูกเพียงแค่งานไม่ถึงงานตอนนี้ปลูกเป็นไร่สองไร่คือคิดได้ให้แต่ว่าลุงเตือนคิดว่าคือแต่ว่าคิดถึงเรื่องอย่างน้อยก็ความสุขที่เกิด รายได้ที่ลุงเตือนทำตอนนี้คือครอบครัวไม่มีครอบครัวไม่รู้พนงนะเขามีสุขภาพดีความที่ดีแล้วก็อะไรนะ คือจำนวนแต่ว่าคิดจริงๆนะตอนนี้ปัจจุบันตอนนี้ลุงเตือนบอกว่าแต่ว่าคิดเป็นเงินนะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่น ต่อปีเนี่ยลุงเตือนว่าคิดน่าจะเกือบหลักหกหลักเจ็ดได้อยู่ครับผมทีนี้ครับ
อ๋อนี่
ครับได้ครับ
นี่ไม่ธรรมดาเลย แล้วคิดว่าก้าวต่อไปของเราคืออะไรคะลุงเสิร์ช
ลุงเตือน มองถึง ความความมั่นคงทางด้านอาหาร
อืม
หรือว่าคือลุงเตือนสิ่งที่ลุงเตือนทำลุงเตือนอยู่ได้ลุงเตือน อยู่แบบนี้ได้นะคือลุงเตือนก็มองถึงว่าตอนนี้คิดจะช่วยคนแล้ว คิดจะช่วยคนเชื่อช่วยกลุ่มคิดจะช่วยชุมชนแล้ว
อืม
คือให้มีความมั่นคงทางด้านอาหารไม่ให้มีความมั่นคงทางด้านต่างๆที่เกิดขึ้นในจุดคิดที่จะทำต่อไป
อือฮึอืม
คิดอยู่ตลอดครับครับ
คือเรามองว่าตัวเราประสบความสำเร็จแล้ว คราวนี้ก็จะกระจายไปอยู่ในวงที่กว้างขึ้น ช่วยชุมชน ช่วยสังคมต่อไป แล้วก็ทำให้เกิดความมั่นคงทางด้านอาหารเกิดขึ้นด้วยนั่นเองใช่ไหมคะ
เกิดขึ้นครับ ความมั่นคงทางด้านอาหารความมั่นคงในเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆที่เกิดขึ้นลงพื้นดินที่จุดหรือว่าเนี่ยคือ
อ้อ
มันใช่เลย
อืม
ใช่ มันไม่มีกลิ่นหน่อไม้วะมันมีความหวานมีความหอม
จากที่คุยกับลุงเสิร์ชมาถึงตรงนี้นะคะทำให้เราได้เห็นว่าจากคนตัวเล็กๆคนหนึ่งที่มีความคิดแค่ว่าอยากลาออกมาทำอะไรสักอย่างเพื่อตัวเอง แต่ทุกวันนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้ว เพราะลุงเสิร์ชมองไปถึงเพื่อชุมชน เพื่อสังคม เพื่อสิ่งแวดล้อมต่อไป คุณผู้ชมล่ะคะคุณผู้ชมคิดว่าลุงเสิร์ชเนี่ยสามารถจะทำได้อย่างที่เขาตั้งใจเอาไว้หรือเปล่า เอาเป็นว่าสัปดาห์หน้าค่ะ เรามาร่วมลุ้นกันต่อนะคะ เพราะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ลุงเสือก็ได้มีโอกาสได้มีโอกาสไปศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของหลักการของ วี อาร์ โอ กับ
อืมคืออะไรคะลุงเสิร์ช
ตามที่จริงเสือก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันแล้วตอน
เออ
หลักการของ วี อาร์ โอคืออะไรนะครับคือแต่พอไปที่จริงความหมายของเสือคือในเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนี่แหละ
เออ อา
สิ่งที่เสือทำอยู่นี่แหละมันถูกต้องแล้วลุงเสือกลับบ้านมาลุงเสือจะขายชุมชนแล้วทีนี้
อืม อา
ลุงเสือคิดว่าลุงเสือจะขายชุมชนแล้ว
คนเกษตร ให้ แง่คิดที่ดี เป็น เรื่องราวที่ดี